But it's very cheap la.
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยนะ
เขาก็ต้องตัดเลยนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค เออ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จังหวัดนี้มีอะไรให้เที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะอากาศดีมากตอนเช้าหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อคืน ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดเช้ากันนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดวัดต้นสนนะคะ เป็นตลาดเช้า ทุเรียนเนี่ยถูกมาก เออ ดูกุ้ง
Köpek balığı. You see köpek balığı. Ha, this one dil balığı.
This one also
This one dil balığı.
ใช่
รับอะไรดูก่อนนะจ๊ะ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
โลละแปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาท
How much?
ดูดูอยู่
Eighty บาทเอาเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้โลเท่าไหร่คะ
ไหนจ๊ะ ไข่ปลานี้โลละพันสองจ้า
พันสอง
แล้วก็โลละเจ็ดร้อยค่ะ
อ๋อ
Turkey one thousand หนึ่งร้อยบาทหนึ่งหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
นี่
ตุรกีโลละพัน เลยถามไงว่าโลเท่าไหร่
หนูดูตกปูหนูอิจฉามากเลยได้ปูเยอะมาก
อันนี้ไง ที่มันมีเงี้ยงตรงเนี้ยเนี่ย
Sea fish
นี่ไง ผักสลัด
Gidelim. Thank you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปลาดุกทะเล สาก กุ้งที่นี่มันเป็นกุ้งเลี้ยงหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอะคะ
ปลาใบปอ
ปลาใบปอ
ห้าเจ้าปลากดทะเลกดทะเล
ปลากดทะเล โอ้ยสดสุดๆ โอ้ยยังมีปูอะไรอ่ะ ปลาไส้ตัน นี่ this fish they make fish sauce
อุ้ยบ้านไร่ตุรกีใช่ไหมเนี่ย
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
นี่เลย
เออ
เฮ้ยยู
สวัสดีค่ะ
นี่ผมเป็น เอฟ ซี เลยเนี่ย
จริงเหรอคะ
จริง
อุ้ย
มาถึงเพชรบุรีเลยเนี่ย
ใช่ อุ้ย
ใจจังเลยแทนแทนน้องพี่หน่อยดิ
ใช่
ชอบคนไทย คนไทยน่ารัก อันนี้ตัดตัดปลาไปทำอะไรคะทำไมต้องตัด
บางคนเขา
ทอด
ทอดแบบลอยน้ำเกลือแล้วเราก็ทอดเลยพี่
อ๋อ
เอาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขูดเกล็ดเอามือขูดขูดเงี้ยเกล็ดมันหลุดไปใช่ไหมแล้วเราลอยน้ำเกลือหน่อยๆก็ทอดสดเลย
โอ้
แต่บางคนเขาก็ตากแดด ตากแดดทำหวานทำเค็ม
อืม นี่นี่ปลาโอ one kilo seventy บาท อันนี้เป็นเป็นกุ้งธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทะเลค่ะ
นี่นี่
Original.
ทำไมมันถูกจัง
โอ้ปลาแป้นตัวใหญ่
อันนี้ Natural Not Farm
ปลาสีเข็มครับ
โลสามร้อยห้าสิบ
ปลาแดงปลาแดงจ้ะ
อันนี้จานละเท่าไหร่อะคะ
ละยี่สิบบาทจ้ะ
You have twenty ป่ะ
ตัดที่มันชิ้นเล็กๆก็ตัดถั่วตัดห่าง
มีแต่แบงค์พันไงเนี่ยปลากระบอกโลเท่าไหร่คะ
กระบอกเรือละร้อยจ้ะ
แล้วคนก็น่ารักก็หกสิบบาทดูสิ
But it's very cheap, lah.
เออ I think expensive.
Uh, not easy to find, but it's, it's a twenty baht.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านลูกเจี๊ยบไหนพูดสิ
ลูกเจี๊ยบ
จิกจิก
We come here chicken farm.
ไม่ใช่ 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 chicken farm แม่อยากได้ปลาไหม
Batuk, Muhammad Batuk.
ปลาดุก
Where is Batuk? This one Batuk.
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟจ้ะยู <laughs> อ่ะใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกกัน
โอคานเอาอะไรเยอะนะสิบแก้วเนี่ย
เออ
ใส่กระป๋องให้เรียบร้อย
Batuk tak.
แต่นี่ไปทำเรื่องข้าวไม่รู้แล้วเราด้วยเรื่องของ
Apa kabar itu?
โอ้ขนมไทย โอ้ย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 ไอเห็นสีสีไม่ได้เลยอะ
ชอบสี
โอคานมาชิมหน่อยลูก
หม้อแกง
Okay, I test. Mm. Okay.
อันนี้อะไรข้าวเม่าข้าว
โอคานทำแบบนี้
อัน
ไม่ใช่โอคานจิ้ม Kırmızı mı?
ของของแมทของแมทอันนี้ sweet potato อันนี้ข้าวนี่คนไทยยังไม่รู้เลย เป็นไงไม่ไม่ต้องใช้มือละ มือละ
This is best.
อันนี้ยังไม่ได้เทเลย fresh fresh เป็นไง อันนี้
This is the best.
อันนี้อะไรอ่ะ ทองเอกทองเอก you make half half eat with โอคานได้มัน
Come taste bakalım.
นี่นี่ของโปรดโอคานเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมชั้น โอ้ย
Bak, this also very nice. Potato, potato.
นี่นี่วุ้นกรอบหม้อแกงหม้อแกงหม้อแกงเผือก อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
Nice.
เลยชอบหมด What is the best for the bite โอคานโอคาน What is the best?
ยังไม่ได้กินหมด
ยังไม่ได้กินหมด
บาบ้ากินหมดแล้ว ยังไม่ได้กินหมดทุกอย่าง Sweet potato เม็ดขนุนไหนพูดสิ
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนเออ อ่าคุณยาคุณตาลองข้าวเม่า
ตาชอบอันไหน
ก็อร่อยดีไม่ค่อยหวาน
เออ ไม่ค่อยหวาน They not make too much sweet กิโลนึงเลย อันนี้ให้ใครเนี่ย ให้ใครกิน โอ้ย
ยายหวานเลิฟเลย
สองยายนี่
ให้ยายคนไหนลูกยายคนไหน
โอ้ย
กับสตรีไปเลยนะยังไม่อยู่ใกล้กันเลยนะไปไกลๆเลยนะยายกินได้ไหมคุณยายกินได้ไหม
ได้ครับเอาใหม่ลูกเอาใหม่อันนี้แบบนะ
โอคานไม่ชอบกินหวาน โอคานเป็นตุรกีแต่โอคานไม่ชอบกินหวาน
โอเคไหม
แม่ด้วยแหม ในมือคืออะไรในมือ
อย่ามาอย่ามาบอกโอคันคนเดียวแมทด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ very sweet อ้าว for Turkish you taste
Hayır
ไปเลย
Double.
Made from egg yolk egg yolk
Egg yolk and
อืมหยิบพูด
หวาน
สะใจเลยเป็นไง
ก็มีตัวที่หวานคือทองหยอด แต่ทองหยอดตรงนี้ไม่มี
นี่นี่นี่มีอันนี้นี่นี่นี่
อันนี้ค่ะ
อันนี้สูตรดั้งเดิม
This one อ้าว taste this one you love เลย
หวานค่ะ
อมน้ำตาล
โอ้ sweet
Oh my god
อันไหนหวานสุด
Sweet, but the other one, egg, egg,
Egg yolk
make me smell.
Smell egg อืมมันมีกลิ่นของไข่
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน อยากกินไหม อยากลองไหม มันเป็นเจลลี่ แม่อยากกินไหมอันนี้
ตายไหมแม่ตายไหม
ผลไม้ ไปต่อค่ะ
ไปต่อที่บ้านพี่เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ เจ๊ขายเพชรบุรีทองม้วนน้ำตาลโตนดนะคะเป็นทองม้วนขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีน้ำตาลหอมมาจากข้างนอกนะคะที่นี่จะไม่เหมือนกับที่เอ่อทองม้วนสัตหีบนะคะ จะเป็นคนละสไตล์เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ มาซื้อทองอ่ะทองม้วน <laughs> อันนี้นะมีคนสั่งแล้วนะ ดูดูดูมีคนสั่งแล้วคือขายดีมาก แล้ววิธีการทำคือดูแตก ขอโทษค่ะ เป็นไง อร่อยนะทุกคนดิ
อร่อยนะ
เขาก็จะมีแบบ เครื่องทำ แล้วก็สะอาดมากตรงนี้สะอาดมากเลยนะคะเขาก็จะขายเป็นโหลแบบนี้ทุกคนแล้วมันก็จะแบบกิ้งมาตรงนี้ นี่เขาจะตัดค่ะอันนี้ก็เป็นเศษที่เขาทิ้งอันนี้ก็คือเศษใช่ไหมคะที่ทำไมอันนี้ใช้ไม่ได้ เอามันมาแล้วมันตัดไม่ได้อืมมันก็เลยเขาไม่ได้ตัด พอเอามาแล้วเขาก็ต้องตัดเลยนะคะ อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนลูก เห็นไหม พอค่ะ เค็มเค็มหรือหวาน
หวาน
หวาน อันนู้นไส้หวานอันนี้ไส้เค็ม ชอบอันไหนมากกว่า ชอบทั้งคู่
อืม
Amazing Thailand ไหม
Yes. Amazing.
Amazing มีมีอะไรอยากรู้อย่างหนึ่งคือว่า
ครับ
ไอ้พวกเศษเศษอะค่ะที่เหลือแล้วเอาไปทำอะไรได้
เออเศษให้ปลาหรือว่าให้สุนัขได้หมด
อ่า
และไอ้พวกที่ใส่ถุงเนี่ยส่วนมากเขาจะขอไปคนมันจะขอไปกิน
อ๋อคนขอไปกิน
อ่าใช่
แล้วก็อีกอันนึงอะค่ะในถุงนั้นน่ะ
พยอม
พยายามเอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ใส่น้ำตาล ใส่ใส่น้ำตาลโตนดเนี่ยใส่น้ำตาลคือตอนตอนที่เขาลองที่เขาเอาไปลองบนบนบนต้นตาลนะที่เขาใส่กระบอก
ยังไง อ๋ อ ใส่เข้าไปมันจะทำให้
เอ่อทำให้น้ำตาลมัน
ไม่เสีย
ใช่ใช่ใช่
เพิ่งรู้เลย
ใช่น้ำตาลไม่เสีย
นี้ด้วยอ่ะ มีแบบยกเซต อันนี้เดี๋ยวขอเอาเค็ม เค็มหนึ่งหวานหนึ่ง
หนึ่งวันหนึ่งได้ครับ ให้ให้ให้ชิมให้นั่งกินเลยแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ได้
อันนี้กินได้ อันนี้ของแม่
ใช่ ที่มาท่านแบบนี้
ที่ให้ให้หมามิ อ๋อ แม่จะให้หมามิชิมมะยม <laughs> นี่เอามะยมมาให้หมามิชิม แล้วเมื่อกี้แม่ชิมยัง
เปรี้ยว
เปรี้ยว ให้บาบ้าชิม อ่ะบาบ้าชิม This one is a local fruit. Taste it. <laughs> เหมือนเอริกนะอ๋อ more sour อ๋อ <laughs> มะยม we call มะยมไหนพูดสิมะยม
มะยม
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 อร่อยนะ เปรี้ยวนะ
Pure, not อร่อย Pure.
เปรี้ยวแต่อร่อย
Not อร่อย
ฝาดเหรออาเจือเหรอ
Ekşi. But can eat.
Put salt ไง
Eat with น้ำพริก
น้ำพริก อ๋อ พริกเกลือเขาเรียกพริกเกลือ พริกเกลือ โอคันชิมมะยมยังมะยม ต้องไปถามแมท
อ๋อเขาไม่กิน
<laughs> โอคันไม่กิน โอคันไหวตัวทัน
I think
โอคานมาชิมแล้วโอคาน
มีแต่หนอน
มีมีแต่หนอน ชิมแล้วมี
ชิมแล้ว อร่อยนะ
ต้องจิ้มกับ
อร่อยมาก
อันนี้มีหนอน
อันนี้มีหนอน
แสดงว่าชอบเปรี้ยว โอ้ยแมทเขาก็กินเปรี้ยวมากเลยนะ
หนอนหมด
ๆอร่อยนะ
เอาขนาดเปรี้ยวแล้วยังมีหนอนแสดงว่ามันอร่อยอ่ะ
ไทยแลนด์กินหนอน
ไม่ You have challenge, you know challenge. You have to eat sour without making face.
Masa is full. But I try. I try.
Cannot, don't make face like this.
Okay.
อ่าอ่าลองกิน
ทำไม
You can see I cannot make that face. Look.
You keep it. You you eat it.
Yes. Yes, I can do. I can do.
Okay.
Try.
Do do like this.
Yes.
Okay. You can make a
อ่ะคุณยายล องไหมขอลองไหมมายม
ไม่กล้า
Yeah, she not dare to eat this, <laughs> you know.
เปรี้ยว ไม่ไหว
โอเคยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ฟันปลอมก็เสียวได้
มีฟันปลอมก็เสีย <laughs> เสียวฟันปลอม <laughs> อะไรไม่เปรี้ยว ให้คุณยายบอกคุณยายไม่เปรี้ยว อันนี้หวาน
มะยมชมชื่น เรียบร้อย เฟิร์นบอกว่าอย่าทำหน้าแบบนั้น
ห้ามทำหน้า เขาบอกให้กินห้ามทำหน้า ให้ยิ้ม <laughs> เคี้ยวกันดีอย่าเพิ่งยิ้ม <laughs> ยิ้ม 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 <laughs> ก้ำกลืนฝืนทน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนตาลลุงถนอมนะคะ บ้านไร่ตุรกีพามาเที่ยว ดูพาหนุ่มๆตุรกีมาเที่ยวนะคะ เป็นครั้งแรก เขาก็เคยเห็นต้นตาลนะคะ ที่ที่ดงตาลแต่ก็ไม่เคยเห็นที่แบบทำเป็นธุรกิจ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ฉะนั้นเราก็จะอะไรลูก
ทำอะไรตรงนี้
มาทำอะไรตรงนี้ จะอธิบายยังไงแหละมาทำอะไรตรงนี้ มาดู palm tree But you gonna break. You're not allowed. <laughs> You see?
I better use metal. Try on metal. Okan sen çıkabilir misin?
ตรงนี้เขาก็จะมีจริงๆเขามีสาธิตนะ โอ้แมทของโปรดเลยมะม่วง
มะม่วงอร่อยหวานมัน
Taste ดิ taste
เอ๊ะไม่พูดพูดอร่อยหวานมันนะ
Palm palm juice.
Juice.
Yes. อันนี้ก็คือน้ำตาล
I don't know.
ตาลแท้
Palm juice.
Palm sugar from palm. They cook until it become like this. There only sugar left.
อันนี้ขวดละห้าสิบบาทน้ำตาลสด
ห้าสิบบาท
อะไรยายให้ยายให้ยายตุ๊กก่อน
อย่าหลงกลนะ ถ้ายื่นอะไรให้ก่อนอะ
ลูกนี้ก็ให้กลับก่อนดิ
<laughs> คือให้เป็นหนูทดลอง <laughs> หลงกลแล้วเนี่ย อันนี้คือน้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำเปล่าทำเสร็จไปแล้วเนาะ
<laughs> Water.
Uh, coconut inside.
ไม่ใช่
No, no, no.
ดิฉันรอคุณอยู่จอดรถเลยจ้า
<laughs> มาตาลนใส่หัว
I think it's a monkey.
นึกว่าลิง ไม่ใช่มะพร้าว
ไม่ต้องตามขึ้นไปอยู่ข้างล่าง
นะถ้าไม่ถ้าไม่สั่งไว้ก่อนเนี่ย ปีนตาม ตามเลย ปีนน้ำหน้าเลย
แหมเขามีมีดปาดตาลเนี่ย
ทีนี้ขึ้นมาเลยจ้า
กะโหลกกะโหลกขึ้นไปสามพันขากันแล้ว ที่เขาเขาตัดอ่ะ เอาไปให้ป้าว่าชิมเลย
ชิมแล้ว
ไหนชิมให้มีชิมเลย มันยัง aromatic
ไอ้ตุ๊กแกทำยังไงแกแจกสาโท
ไม่ถ่ายตอนที่เขาลงได้นะคะเดินอ้อมไปตรงนั้นนะคะ
Alone.
นั่นน่ะเขาลงแล้ว
นี่แหละไอ้ที่อยู่ในกระปุกอยู่ในขวด มันออกมาจากช่อดอกพวกนี้ที่อยู่บนยอด อันนี้ต้นตัวเมียจะมีลูก
Female.
ส่วนมากในหนึ่งช่อช่อเล็กใช้ทำน้ำตาลแค่สองงวงแค่นี้ของต้นชมพู่
This one is a male. So water from come from male.
From this.
Yes.
แล้วก่อนที่มันจะหยด ชาวบ้านจะต้องบีบนวดให้ช้ำหกวันด้วยไหมอันนี้ จับสายแบบนี้ นวดทั้งสองงวงนี้ทุกวันหกวันตั้งแต่เบาไป หาหนัก
Both of them have to massage.
นวดให้แกนกลางของงวงมันช้ำจนฉ่ำน้ำให้หมด วันแรกบีบเบาๆแค่นี้งวงละหนึ่งเที่ยว
แสดงว่างวงมันนี่ทำสปาตั้งแต่ยัง
ใช่จ้ะ พรุ่งนี้บีบไปงวงละหนึ่งเที่ยวให้หนักขึ้นอีกนิดนึง ดึงไม้ถอยหลังมานิดนึง
อื้อหือมีเลเวลด้วย
เพราะว่าถ้าบีบหนักทีเดียวเลยบางที
หัก
ไม่ทันเสียครับพรุ่งนี้วันที่สามก็ดึง
สาม
สี่
อ๋อ
วันที่ห้าวันที่หกให้ตายกันไปข้างนึง
เออ six day
สี่เที่ยวต่องวงนะครับ ไม่รู้ทางช่างคิดนะนะจับมัดรวมกันแบบนี้ พอมัดเสร็จนะครับ พรุ่งนี้เอาน้ำใส่กระบอกให้เต็มน้ำธรรมดา เอาขึ้นไปแช่ไว้ให้มิด
Put water inside.
เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในตาดอก ให้ดอกที่ซุกซ่อนอยู่น็อกตายให้หมด
เม็ดใครเขาคิดขนาดนี้
ถ้ากระบอกแค่นี้เต็มนะ บางทีก็เต็มฤดูกาลนะ แต่พอเคี่ยวเป็นน้ำตาลสดจะประมาณสักขวดอีกนิดนึง ในหนึ่งวงพวกนี้มีตั้งแต่แปดถึงยี่สิบดอกแบบนี้นะครับ
อืม
เอ่อบานประมาณสามสี่ชั่วโมงร่วงแล้วก็ผุดขึ้นมาใหม่อีกนะครับนี่ดอกทั้งหมดเลยในหนึ่งวงนะครับ
อืม flower ใช่ flower
อ๋อวงละแปดดอก
วงละแปดถึงยี่สิบดอกสองวันดอกมันก็ฟอ น้ำก็หมดประโยชน์แล้วก็เททิ้ง พรุ่งนี้วันที่เก้าเอามีดไปเชือดที่ปลายงวง
Number nine day nine day cut flower.
เก็บแช่
เหตุที่มันหยดเพราะว่างวงที่เราบีบเรานวดทุกวันมันช้ำทุกวัน ช้ำจนทำให้แกนกลางของงวงเหล่านี้มันอักเสบคั่งน้ำจากการบีบไปทั้งหมด ดอกมันฟอจากการโดนน้ำแช่ มันก็ไม่ดูดน้ำเลี้ยงดูดสารอาหาร แต่ว่าไม่ได้ตายนะนะครับ มันมีแผลจากการปาดตัดงวงเหล่านี้มันก็หยดก็คือมันคลายออกที่เราเลือดออก ทีนี้ตัวความหวานที่มันผลิตขึ้น ก็คือส่วนที่ใบเขากระตุ้น ให้งวงเหล่านี้ และที่อยู่ในช่อเดียวกันตรงนี้หลั่งออกมาเพื่อล่อแมลงมาตอมดอก หลั่งแล้วมันไม่ออกทางดอกเพราะมันฟอ มันก็เลยผสมรวมไปกับน้ำที่หยดออกมานะครับ เวลาเคี่ยวน้ำตาลเราถึงต้องใช้ความร้อนต้มสกัดน้ำออก ให้อยู่แค่ตัวความหวาน ทีนี้พอมันเริ่มหยดก็หั่นทุกวันเช้าเย็นรอเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไม่หยด
อืม Cut until they not
วง ถ้าฝนไม่ตกบ่อยได้ประมาณ เดือนนึงเกือบเกือบเดือนครึ่งต้องขึ้นไปเชือดทุกวันเช้าเย็น
Take out water. Every day.
นะครับเพราะถ้าไม่เชือดระบบในการซ่อมตัวเองจะเริ่ม
Morning and
Take every day.
ทีนี้จะไม่ค่อยหยด
Yeah, morning, evening.
เอออันนี้คือสิ่งที่บรรพบุรุษพวกเรานี่แหละคิดทำ สอนต่อมา
We are and our
แบบนี้เจ็ดวันนี้ผอมเลยนะ
เออ seven day you become same as him. <laughs>
เดี๋ยวนี้อาชีพนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ เพราะว่าเป็นงานหนักเป็นงานเหนื่อยแล้วก็งานเสี่ยงนะครับเพชรบุรีตกมาตายกันทุกปี
If expensive, don't complain.
ก็ลากเล่น
ต้องให้แม่
เออ ไปเร็วแม่เร็ว
ลากไว้
ไว้แค่
เอาไปเอาลูกมาตั้ง
เขาเขินเขาเขาเขินเอาเอาขาไว้ที่ล้อ เออ เออ เออ
รับรองเลย
อ่ะ turn turn
ถ้าไปเล่นสามมาปะป๊าผอมกันเลยนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวติดใจ เดี๋ยวติดใจ
ขออนุญาตแป๊บนึงไปเอาผลไม้สุกให้หมดก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ ไปที่ไหนเราต้องมอบ
ไม่งั้นไม่ใช่บ้านไร่แท้ใช่ไหม
ใช่
บ้านไร่ตุรกีต้องมีสัญลักษณ์
ขอบคุณวิทยากรค่ะ
อย่าอย่าเอาขึ้นต้นตาลไปด้วยนะ
Good luck, good luck. Good luck. Okay. Take care yourself. Hard job.
เดี๋ยวเวลาขึ้นตอน เวลาขึ้นตอนเย็นจะเอาไปบนยอดตาลด้วย
เออ
Ne- next next year maybe I come.
You teach me, I come up.
โอ้ให้คุณสอน
ทำประกันไว้ก่อน You make insurance, life insurance first.
This how many kilo? I'm ร้อย ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
Yeah, okay, ร้อยสิบ
รับน้ำหนักได้ไหมร้อยสิบกิโลเนี่ย
อย่าให้เกินเก้าสิบพอไหว
No more, <laughs> not more than ninety.
Not more than ninety.
เราเตรียมตัวกลับบ้าน ถ่ายยายตุ๊กไปไหม
ไปกรุงเทพแล้วโทรหายายนะ
โอ้
อะไรจะสิกันขนาดนั้นอะไร
ทุกคนหมั่นไส้มาก
Thank you for everything.
ขอบคุณมากนะคะ
น้องกลับก่อนนะคะโอเคขอบคุณมากขอให้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ กอดยายเจี๊ยบยังกอดยายเจี๊ยบยัง
ก่อนแล้วเออแล้ว
เออ
Okay.
Mad crazy.
Thank you. Take care.
Take care.
See you. See you in Turkey. Okay.
ฮะค่ะ ซีรีส์เพชรบุรีของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ